สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับวันในเช้าวันนี้นะครับซึ่งเป็นเช้าวันจันทร์ผมจะขอทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของความรอดนะครับ ความรอดศาสนศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องความรอด เรื่องของความเชื่อในพระเยซูซึ่งนำไปถึงความรอดโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยข่าวประเสริฐที่มาจากพระวจนะพระคริสตคัมภีร์นำไปถึงการกลับใจใหม่ที่เกิดจากการทรงเรียก พี่น้องครับก่อนอื่นนะครับให้เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันก่อนครับ
ครั้งหนึ่งข้าอยากได้พรเดียวนี้ได้พระเจ้า ครั้งหนึ่งพึ่งใจตัวเองเดียวนี้พึ่งพระธรรม ครั้งหนึ่งต้องการสิ่งของเดียวนี้มีพระเจ้า ครั้งหนึ่งอยากแต่หายป่วยเดียวนี้ได้พระองค์ เดี๋ยวนี้ข้าจะร้องเพลงสรรเสริญสาธุการสารพัดที่มีอยู่ เป็นของพระองค์ประทาน ครั้งหนึ่งวางแต่โครงการเดียวนี้อธิษฐาน ครั้งหนึ่งเป็นห่วงกังวลเดียวนี้ทรงคุ้มครอง ครั้งหนึ่งตามอำเภอใจเดียวนี้ตามพระองค์ ครั้งหนึ่งชอบแต่ทูลขอเดียวนี้ขอพระคุณ เดี๋ยวนี้ข้าจะร้องเพลงสรรเสริญสาธุการสารพัดที่มีอยู่ เป็นของพระองค์ประทาน
ครับพี่น้องครับ ความรอดนั้น ที่เราทั้งหลายรอดก็โดยความเชื่อ ไม่ใช่เพราะการกระทำนะครับ ความเชื่อในพระเยซูคริสต์คืออะไร ความเชื่อในพระเยซูคริสต์คือพระคุณความรอดที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับมนุษย์ โดยให้เราได้เชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เพียงผู้เดียว การกลับใจใหม่คืออะไรครับการกลับใจใหม่คือ พระคุณความรอดที่พระเจ้าได้ทรงประทานแก่มนุษย์ โดยให้มนุษย์ตระหนักถึงความบาปในชีวิตของตน และรับพระเมตตาของพระเจ้า ทำให้เขาชังความบาป หันเสียจากความบาปและหันกลับมาเชื่อฟังพระเจ้า มีข้อพระคัมภีร์อะไรไหมที่ยืนยันว่าความเชื่อในพระเยซูคริสต์คือพระคุณความรอด เอเฟซัสบทที่2ข้อที่8ครับ โดยว่าซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อและไม่ใช่โดยตัวท่านทั้งหลายเองแต่พระเจ้าทรงประทานให้ มีข้อพระคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับการกลับใจใหม่หรือไม่ กิจการบทที่2ข้อ38กิจการบทที่2ข้อ38ฝ่ายเปโตรจึงกล่าวแก่เขาว่า จงกลับใจเสียใหม่และรับบัพติศมาในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์สิ้นทุกคน เพื่อว่าพระเจ้า จะทรงยกความผิดบาปของท่านเสีย และท่านจะได้รับของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ความหมายของการเปลี่ยนแปลง กลับเนื้อกลับตัว ที่เรียกว่า conversion คืออะไร การเปลี่ยนแปลงหรือที่เรียกว่า conversion นั้น คือการที่มนุษย์ถูกปฏิวัติเปลี่ยนไปทั้งด้านจิตใจจิตวิญญาณ โดยเปลี่ยนจากการที่พึ่งพาตัวเองไปเป็นการเชื่อมั่นและไว้วางใจในองค์พระเยซูคริสต์ ให้เป็นพระผู้ช่วยรอดและเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ประการแรก บังเกิดความสว่าง ในวิญญาณจิตของคนบาป บังเกิดความสว่างในวิญญาณจิตของคนบาป ผู้ที่ จิตวิญญาณของเขาตาย และเขาได้ถูกสร้างใหม่ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น จะสามารถเข้าใจข่าวประเสริฐและความรอดในพระวจนะของพระเจ้าได้ เป็นดังที่ผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าผู้ที่รู้และสามารถสอนเกี่ยวกับความจริงของข่าวประเสริฐ ความจริงของข่าวประเสริฐนั้นประกอบไปด้วยสองอย่าง อย่างแรกคือมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป และต้องตาย และช่วยตัวเองให้รอดไม่ได้ อย่างที่สอง มนุษย์ต้องการความรอดผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เท่านั้น คนบาปคนนั้น ที่ได้บังเกิดแสงสว่างในจิตวิญญาณของเขาก็จะมีความรู้ได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐ และความรู้นั้นต้องเป็นความรู้ในข่าวประเสริฐที่ถูกต้องเกี่ยวกับความบาปและคนบาป และความรู้ที่เกี่ยวข้องกับองค์พระเยซูคริสต์อย่างถูกต้อง คือเป็นพระเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยรอดซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของการเปลี่ยนแปลงครับ ประการต่อไปประการที่สอง บังเกิดความร้อนรนในจิตวิญญาณของคนบาป ความร้อนรนในที่นี้หมายถึงเขาจะรู้สึกเสียใจ และ รังเกียจ ชิงชังความบาป ความบาปที่เขาเคยทำมาในชีวิตความบาปที่เขามีอยู่ และเขาต้องการองค์พระเยซูคริสต์ ที่จะ เข้ามาในชีวิตของเขาให้เป็นพระผู้ช่วยรอดเป็นจอมเจ้านายเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และความรู้สึกนี้ เป็นความรู้สึกเสียใจเป็นความรู้สึกชิงชังต่อความบาปเป็นความรู้สึกอยากกลับเนื้อกลับตัวผู้เชื่อที่แท้จริงนั้นหรือผู้ที่ convert จริงๆนะครับ จะต้องมีความรู้สึก ในรูปแบบ วิธีเดียวกันนี้แต่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทันที ประการที่3บังเกิดพลังในจิตวิญญาณของคนบาป เมื่อเขารู้ความจริงเกี่ยวกับความต้องการจริงๆของตัวเอง และเขาจะได้รับ ฤทธิเดชฤทธานุภาพของการยกโทษบาป ที่เกิดจากการสิ้นพระชนม์ขององค์พระเยซูคริสต์ บนไม้กางเขนผู้ทรงเติมเต็มความต้องการความปรารถนาที่จะหลุดออกจากความบาปนั่นคือการอัศจรรย์ และเมื่อพระวจนะของพระเจ้าเรียกร้องให้เขากลับใจใหม่และคนคนนั้นตอบสนองพระวจนะของพระเจ้าคือหันเสียจากทางแห่งความบาปและวางใจในพระเยซู คนคนนี้ก็จะ เกิดการเปลี่ยนแปลงบังเกิดใหม่อย่างแท้จริง สิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับการกลับใจใหม่นะครับก็คือมนุษย์เป็นผู้ที่ต้องกลับใจใหม่เสมอ ก่อนที่เขาจะเป็น christian เขาต้องกลับใจใหม่ครั้งแรก แต่เมื่อเขาเป็น christian เป็นลูกของพระเจ้าแล้วเขาอ่านพระวจนะของพระเจ้า เขาได้รับการส่องสว่างจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านทางพระวจนะ ชีวิตของเขาก็ต้องกลับใจ ใหม่อีกหลายครั้ง พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะสรุป ต่อไปนี้เป็นของแถมนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องของความแตกต่างของการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง กับการเปลี่ยนแปลงแบบเทียมเท็จนะครับ ซึ่งเราจะพบในคริสตจักรอยู่ คนที่บังเกิดใหม่ กับคนที่ไม่ได้บังเกิดใหม่ คนที่แค่เปลี่ยนศาสนา แต่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิต พี่น้องครับผู้เปลี่ยนแปลงแบบเทียมเท็จคนที่ไม่ได้เป็น christian แท้ไม่ได้บังเกิดใหม่คือผู้ที่ไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ และไม่ได้บังเกิดใหม่จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ได้อยู่ในพระคริสต์พระคริสต์ก็ไม่อยู่ในตัวเขาพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไม่อยู่ในตัวเขา สิ่งที่เกิดขึ้นคือผลที่แสดงออกมาจากตัวเขานั้นจะไม่สมบูรณ์ครับ พี่น้องครับบางคนมีความรู้ในความเชื่อกับ christian มาก แต่ไม่มีความรู้สึกตระหนักในความบาป ไม่เคยรู้ถึงความรุนแรง ของความบาปไม่เคยรังเกียจชิงชังความบาป ชีวิตก็ยังดำเนินอยู่ในความบาปเหมือนเดิม คนแบบนั้นนะครับไม่ใช่เป็น ผู้ที่บังเกิดใหม่อย่างแท้จริงครับ ไม่ได้เป็น christian แท้ พวกเขาไม่ได้เป็นลูกของพระเจ้าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายเสียใจเป็นอย่างยิ่ง และในขณะเดียวกันครับ หากมีความรู้อย่างเดียวนะครับไม่มีหัวใจไม่มีท่าทีภายในของการเชื่อฟัง ความรู้นั้นก็ทำให้มนุษย์หยิ่งผยอง และยิ่งหยิ่งผยองก็ยิ่งคิดว่าตัวเองรู้ และทำให้เกิดการพึ่งพาตัวเองอีโก้ของตัวเองนั้นสูง บางคนนะครับก็อาจจะมีความรู้สึกต้องการความรอดเพียงอย่างเดียวแต่ไม่มีความรู้ในเรื่องข่าวประเสริฐจริงๆสองกลุ่มนี้ครับกลุ่มแรกคือรู้ที่หัวสมอง กลุ่มที่สองก็คือรู้สึก ในใจของเขา พี่น้องครับ จะทำอย่างไรที่จะเห็นถึงว่าใคร หรือเราเองนั้นจะถูกเปลี่ยนแปลงเป็นผู้ที่เรียกว่าเป็น christian เป็นลูกของพระเจ้าบังเกิดมาอย่างแท้จริง นะครับประการแรกครับเราจะต้องมีความรู้ในเรื่องข่าวประเสริฐอย่างถูกต้อง ประการที่สองก็คือเราต้องรู้สึกถึงความต้องการที่เราจะ อยากจะหลุดพ้นออกจากความผิดความบาปหันกลับมาหาพระเจ้าที่เรียกว่า repent หรือการกลับใจใหม่ สองอย่างนี้ต้องประกอบกันครับ การตอบสนองตรงนี้เป็นการตอบสนองด้วยปาก และเชื่อด้วยใจ นั่นคือผู้ที่บังเกิดใหม่อย่างแท้จริงครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีความรู้อย่างเดียว ก็คือ เหมือนกับ คนรู้ท่วมหัวความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด และในขณะที่คนที่เน้นความรู้สึก อย่างเดียวก็ไม่มีความรู้ในเรื่องความรอดที่แท้จริงก็ไม่ได้กลับใจใหม่อย่างแท้จริงเขาก็ไม่รอดเหมือนกัน นั่นคือสิ่งที่น่าเสียดายเสียใจเป็นอย่างยิ่ง หลายหลายคนนะครับอาจจะตั้งใจเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนรักดีแต่ ด้วยความพยายามของตัวเองครับ ทำให้ หลายหลายครั้งประสบความสำเร็จบ้างก็ไม่ประสบความสำเร็จบ้าง เมื่อประสบความสำเร็จก็จะหยิ่งผยอง เมื่อไม่ประสบความสำเร็จก็จะท้อใจ คนเหล่านี้ ก็เป็นผู้ที่น่าสมเพชจริงๆครับเพราะ เขาไม่ได้บังเกิดใหม่เขาเพียงแต่แตะแค่ศาสนาเท่านั้นเอง นั่นคือสิ่งที่ เราเองนั้นจะต้องสำรวจตัวของเราครับสำรวจพี่น้องของเราและหนุนจิตชูใจครับ เราต้องหนุนจิตชูใจเขาให้เขามาสู่สภาวะของการบังเกิดใหม่อย่างแท้จริงสภาวะของการ convert ไม่ใช่เป็นแค่เปลี่ยนศาสนาภายนอก แต่ เป็นการเปลี่ยนแปลงจิตใจภายในครับรับชีวิตใหม่จากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์รับชีวิตใหม่จากพระเยซูคริสต์ อย่าทำตัวให้เป็นคนดูเหมือนเคร่งศาสนาโดยพยายามทำดีด้วยตัวเองครับเพราะอะไรครับเพราะว่าผลเหล่านั้นจะอยู่ไม่นาน อีกเรื่องหนึ่งครับที่สำคัญในเช้าวันนี้ คือเรื่องของความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ และการกลับใจใหม่นั้น เราจะต้องเข้าใจ ให้ดีว่าอาจไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทันทีทันใดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง หลายครั้งทีเดียวคนมักจะอิงอยู่กับความรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกดี เป็นความรู้สึก ชื่นชมยินดีลึกๆเป็นความรู้สึกมีความปิติสุข อันนั้นเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งปัจจัยหนึ่งเท่านั้นเอง เป็นแค่การเปลี่ยนแปลงเพียงจุดเริ่มต้น ของชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์เท่านั้น ไม่ใช่ทั้งหมดครับ ทั้งหมดที่ต้องเกิดขึ้นคือ ชีวิตของเราจะเปลี่ยน ชีวิตของเราจะเปลี่ยนตามพระวจนะของพระเจ้าชีวิตของเราจะบริสุทธิ์ขึ้น เรื่อยๆ และนี่คือเหตุการณ์ที่ต้องใช้เวลาครับ ต้องอาศัยเวลาในการเจริญเติบโต การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราจะเลือกได้ว่าเกิดขึ้นแน่ชัดว่าวันไหนเวลาไหน มีบางคริสตจักรนะครับที่มีความเข้าใจผิดว่าผู้เชื่อจะต้องระลึกย้อนได้ว่าเขารับการเปลี่ยนแปลงวันไหนเวลาไหน อันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ บ่อยครั้งทีเดียวพระคัมภีร์เปิดเผย ให้เรารู้ว่าสิ่ง เหล่านี้มันเกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่มากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปเรามองย้อนหลังกลับมาเราก็ยิ่งแน่ใจ เรายิ่งมั่นใจว่าเราเป็นของพระเจ้าแน่นอน พี่น้องครับระหว่างคนคนนั้นกับพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ครับ คนอื่นไม่รู้ แต่คนอื่นอาจจะเห็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นคือการเปลี่ยนแปลงชีวิต ในทางที่ดีเมื่อเวลาผ่านไป ผมยกตัวอย่างลูกหลาน christian ลูกหลาน christian นั้นส่วนใหญ่ก็โตมาในโบสถ์นะครับ แต่เมื่อเขามารับเชื่อพระเยซูหลายคนก็อยู่ในงานประกาศข่าวประเสริฐ หรือหลายคนก็กลับใจใหม่ในค่ายของโบสถ์ เพียงกับสิ่งเหล่านี้เราจะเห็นว่า นั่นเป็นเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้น ที่เกิดการกลับใจใหม่เกิดการปรนนิตัว แต่แท้จริงแล้ว ความรู้ที่เขาได้มาจากพระคัมภีร์เกิดจากการสะสมของชั้นเรียนและวีตั้งแต่ในสมัยเด็ก มาเรื่อยๆ แต่เมื่อเขาพร้อม เขาได้รับการทรงเรียกอย่างแท้จริงและก็ตอบสนองด้วยความเชื่อ นั่นคือการที่เขาจะบังเกิดใหม่ แต่เขาอาจจะไม่ได้มีความ รู้สึกหรือประสบการณ์แปลกๆเหมือนกับผู้ที่มาจากครอบครัวที่ไม่ได้เป็น christian นะครับคือความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถสรุปได้ว่าทุกคนจะต้องมีประสบการณ์แปลกๆหรือประสบการณ์ที่ซาบซึ้งประสบการณ์ที่น้ำตาไหลหรือประสบการณ์แห่งความปีติสุข แต่ ทุกๆคนจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจังกับชีวิตของตนเองครับ เพราะฉะนั้นคำว่ากลับจากความบาปก็คือการกลับเนื้อกลับตัว คำว่ากลับเนื้อกลับตัวมีความหมายก็คือคนอื่นเห็นได้ครับกลับเนื้อกลับตัว แต่กลับใจคนอื่นเห็นไหมมองไม่เห็นนะครับเพราะว่า อยู่ข้างในแต่กลับเนื้อกลับตัวนี่คนอื่นมองเห็น พี่น้องครับการที่คนคนหนึ่งนั้นกลับเนื้อกลับตัว แสดงว่าเขาใช้ ความคิดเหตุผล เขาใช้ความรู้สึกในจิตใจ และเขาได้เปลี่ยนแปลง ทั้งความคิดความรู้สึก ออกมาเป็นการกระทำภายนอกที่เรียกว่ากลับเนื้อกลับตัวนั่นเอง ดังนั้นเองพี่น้องครับในเช้าวันนี้ผมสรุปเรื่องราวของความรอด นะครับ เรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงชีวิต เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระเยซูพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าพระบิดาและพระวจนะของพระเจ้า ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ